เวลามาตรวจเนี่ยหมอจะดูอะไรบ้างอันดับแรกเลยดูฟันแน่ๆฟันเนี่ยดูอะไรบ้างดูว่ามีฟันผุหรือเปล่าหลักๆเลยมีฟันแตกฟันร้าวอะไรไหมที่เจอบ่อยๆจะเป็นเหงือกร่นหรือว่าฟันสึกเสียวฟันอันนี้คือเรื่องฟันสองคือเหงือกเหงือกเนี่ยก็จะไปเกี่ยวกับเรื่องของหินปูนเหงือกอักเสบบางคนก็จะมีอาการแปรงฟันแล้วมีเลือดออกหรือมีกลิ่นปากเหงือกก็เป็นสาเหตุหนึ่งได้หรือบางคนต่อให้ไม่ได้มีอาการอะไรเลยแต่ว่าก็มีหินปูนได้เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันยังไม่รุนแรงถึงระดับที่จะทำให้แสดงอาการออกมาเป็นเลือดออกหรือมีกลิ่นปากเท่านั้นเองสาม ลิ้นหรือเนื้อเยื่อต่างๆเช่นกระพุ้งแก้มหรือเพดานปากอันนี้เนี่ยโดยทั่วๆไปแล้วมักจะไม่มีอาการผิดปกติอะไรแต่บางทีเนี่ยการมาหาหมอหมอก็จะเห็นรอยโรคได้ว่าอันนี้เป็นรอยขาวๆแปลกๆมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคร้ายแรงอะไรหรือเปล่าหรือบางคนสิ่งที่กลัวที่สุดเลยคือมะเร็งซึ่งมะเร็งในช่องปากเนี่ยถ้ามาพบทันตแพทย์เป็นประจำทันตแพทย์สามารถดีเทคได้ก่อนว่าอันนี้ดูมีลักษณะแปลกๆมีแนวโน้มหรือมีโอกาสที่อาจจะกลายเป็นมะเร็งได้ในอนาคตหรือมันอาจจะเป็นแค่รอยขาวๆธรรมดาแอบกัดแก้มกัดลิ้นก็เป็นไปได้เหมือนกันซึ่งพวกเนี้ยบางทีมันแยกยากครับดังนั้นเนี่ยการมาให้หมอดูมาตรวจเป็นประจำอย่างน้อยๆเราก็อุ่นใจได้ว่าโอเคไอ้รอยขาวเนี่ยหรือรอยแดงที่เราเห็นในปากเนี่ยเราอาจจะแหวกดูเนี่ยมันมันไม่ใช่อะไรที่ต้องน่ากังวลนะ